ก็ได้น้ำมะพร้าวมาแล้วนะครับเมื่อเมื่อวานตอนเย็นๆ <laughs> เอิญว่าเขาบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นมันมีงานเขาก็เลยคั้น ให้ไปเอาด่วนเลยกันมันบูด ครับได้มาใส่เรียบร้อย ดูครับดูครับเดือดปุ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 ดเลยครับตอนนี้ นี่แหละครับการใช้จุลินทรีย์ไบโอติก ในการสกัดเห็ดพิมาน ครับนี่จริงๆแล้วก็ควรจะแช่ไว้สักห้าหกเดือนนะฮะแต่ถ้ามันมันจำเป็นจริงๆสัก คือถ้ามันจำเป็นต้องเอาออกมาใช้เดือนหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถังนี้มูลค่าหลายตังค์อยู่นะครับจริงๆคือสมมุติว่าถ้าเราทำขายนี่เนี่ยถังนี้ผมว่าได้หลักแสนนะอันนี้ไม่ใช่พูดเล่นนะครับเพราะว่า เราลงทุนไปประมาณห้าหมื่นบาทห้าหมื่นกว่าบาท ถ้าเราคิดตามมูลค่านะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันได้ครบกำหนดหกเดือนตามที่เราคาดหวัง แต่ถ้ามันต้องการใช้ด่วนก็คือใช้สามเดือน ฮะเมื่อถึงขั้นตอนนั้นแล้วเราเอามาน็อกจุลินทรีย์เอามาสกัดเอามากรองเอามาทำความสะอาดเอามานึ่ง เอามาอบเอามาฆ่าเชื้อด้วยหม้อความดันนะฮะเสร็จแล้วปรุงแต่งกลิ่นด้วยอาจจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่ไซรัปลงไปนิดนึงบรรจุขวดขนาดแต่ต้องเล็กกว่าแบรนด์นะฮะต้องเล็กกว่าแบรนด์เพราะว่ากินประมาณหนึ่งอึกก็พอครับ แล้วเราจะถ้าสมมุติว่าเราจะจำหน่ายได้เนี่ยมันจะประมาณนั้นเลยแต่ผมคงไม่ได้ทำขนาดนั้นนะแต่สันนิษฐานให้ฟังว่า สันนิษฐานให้ฟังว่าขั้นตอนถ้าเราจะทำมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ของเราเนี่ยอาจจะทำแค่ว่า ใส่ขวด ขนาดขวดสุราหรือประมาณสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอะไรประมาณนี้ครับนั่นคือความคิดมากกว่า เพราะถ้าขวดใหญ่เลยเนี่ยยิ่งเปิดมันยิ่งเสียครับผมแต่ถ้าเปิดแล้วแช่ตู้เย็นมันไม่เป็นไรมาพูดเนี่ย คือเราน็อกจุลินทรีย์ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นเปิดแล้วต้องแช่ตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวคิดที่ยังไม่ได้สรุปอะไรมากมายต้องดูก่อนว่าถึงเวลาเรามีเครื่องมือ ในการทำอะไรมากมายขนาดไหน ครับ อ๋อเดือดดีจริงๆนะครับปุ๊ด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  นี่นะครับ อิทธิฤทธิ์ของจุลินทรีย์ไบโอติก ที่ตอนนี้ถามว่าคือถ้าผมไปซื้อแอลกอฮอล์มาถังขนาดนี้คุณคิดว่าผมต้องใช้เงินกี่หมื่นในการซื้อแอลกอฮอล์ซึ่งมันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นมันเลยต้อง ขยับหนี ตราบใดที่คนตราบใดที่รัฐบาลยังไม่มีนโยบายในการสั่งให้ปิโตรเลียม งดเอาแอลกอฮอล์ไปทำเชื้อเพลิงแล้วก็ ให้ กดราคาแอลกอฮอล์ออกมาให้มาให้ชาวบ้านเข้าถึงได้ในคือแอลกอฮอล์ในลิตรละห้าสิบบาทมันก็ขายได้เนาะนะแต่เพราะว่า ผลอ่าผลกำไรของการเอาไปทำเชื้อเพลิงมันเยอะกว่าไง เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์ทางการแพทย์มันเลยไม่มีมันไปทำเชื้อเพลิงกันหมดครับนี่คือนโยบายที่ผิดพลาดและคิดไม่ทันของรัฐบาลมากกว่าครับ ถ้าโยกแอลกอฮอล์เชื้อเพลิงมาเป็นแอลกอฮอล์ทางการแพทย์ปุ๊บ เจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่ขาดที่มันลิตรละสามร้อยสี่ร้อยตอนนี้ จบปัญหาทันทีเนี่ยนี่คือบอกว่ารัฐบาล มันมองปัญหาไม่ออกมันไม่มีปัญญาคิดหรือคิดแล้วแต่เห็นแต่ประโยชน์ของพวกพ้องแต่ประโยชน์ของประชาชนคนไทยมองไม่เห็นครับแอลกอฮอล์มันขาด ก็โยกแอลกอฮอล์ทางเชื้อเพลิงกลับมาเป็นแอลกอฮอล์ทางการแพทย์ซะห้าสิบบาทก็ขายได้ครับ ผ้าอาอาหน้ากากอนามัยเนี่ยสาเหตุที่มัน ที่มันขาดแคลนเนี่ยไม่ใช่มันไม่มีมันมี แต่ รัฐบาลไปออกกฎหมายควบคุม ซึ่งราคาสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำให้หน้ากากมีก็คือ หนึ่งยกเลิกการควบคุมทันทีแล้วปล่อยให้เป็นเสรีมันจะขายกันเท่าไหร่ก็เรื่องของมันขายขายถูกสุดมันจะขายได้เองแต่นี่เพราะว่าผลประโยชน์การทุจริตคอร์รัปชันมันเกิดขึ้น ครับฉวยโอกาสรัฐบาลนี่แหละคือตัวฉวยโอกาส ไปควบคุมราคาสินค้าหน้ากากอนามัยมันเลยทำให้ขาดวันนี้คุณยกเลิกหน้ากากอนามัยไม่ขาดครับจริงๆไปนอกเรื่องแล้ว อะไรรัฐบาลไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสติปัญญาที่จะบริหารจัดการทางด้าน การขายได้ครับไม่มีเครื่องมือแต่เอกชนเขามีครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงรัฐบาลไม่ได้ครับเอาไปกองเก็บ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 แล้วจะต้องส่งจากนี่ไปนู่นจากนี่ไปนู่นโอ้ยต้องใช้เวลากี่เดือนครับ เอกชนบริหารได้ในหนึ่งวัน ราชการต้องเป็นเดือนแล้วมันจะไปทันความต้องการยังไงครับผม นี่คือความไม่มีน้ำยาของรัฐบาลนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ